ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการติดตั้งนะครับกล้อง อ่าบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังของ แบบนี้นะครับอ่า Isuzu Mu-x คันนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นกล้องระดับ สาม เค เลยนะครับความชัดนะครับ นะครับ ก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับตัวนี้ สามารถดูด้านหลังนะครับ นี่ครับก็ข้างหน้าจะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ ก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็มีไว้นอกจากบันทึกวิวทิวทัศน์ได้แล้วนะครับก็ อ่าก็นะครับเป็นอุบัติเหตุอ่าเป็นหลักฐานเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเปิ้ลก็จะช่วยได้นะครับ นี่นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับความชัดแบบ สาม เค นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งนะครับอ่า กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าครับ
Midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผมมิวอา Isuzu Mu-x มาทำการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ของเก่าก็จะทำการถอดออกหมดเลยครับทั้งสายทั้งกล้องนะครับ นะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับสามารถดูได้นะครับผ่านโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ ก็ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งเครื่องเล่นรอยของอ่ะการติดตั้งนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังของ อ่า Isuzu Mu-x คันนี้กันครับ